ถ้ามีรถจอดขวางประตูหน้าบ้านเราแล้วอ้างว่าทางหลวง อย่างนี้เราก็ต้องปล่อยให้เขาจอดเหรอคะ
ไม่ได้ คือมันเป็นทางเข้าออกหน้าบ้านใช่ไหมใครจะมาจอดขวางไม่ได้ทั้งนั้นนะจะบอกทางหลวงหรืออะไรก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคลฉะนั้นมันผิดพรบจราจรทางบกแล้วก็ผิดกฎหมายอาญาด้วยสร้างความเดือดร้อนรำคาญโทษปรับ 5,000 ประมาณนี้แล้วก็ทางสาธารณะเนี่ยถ้าเกิดมาจอดขวางเนี่ยมันมีพรบจราจรทางบกกีดขวางพี่จำโทษไม่ได้แต่มันมีทั้งโทษปรับโทษอะไรเยอะแยะไปหมดถ้าเกิดเขาจอดขวางนะเราก็ฟ้องละเมิดได้อีกถ้าเราเสียหายแล้วถ้ามีจอดขวางหาเจ้าของรถไม่เจอก็เรียกตำรวจให้เอารถยกมายกเนี่ยความเดือดร้อนเนี่ยประชาชนเนี่ยก็จะมีทับที่ทับทางเงี้ยคุยกันได้ก็คุยกันก่อน คุยกันด้วยดีๆว่าเราเข้าออกทางนี้อะไรเงี้ยก็พูดคุยแต่ถ้าเกิดคนไหนที่มันดูแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตกว่ากฎหมายเงี้ยอ้างใหญ่อ้างโตก็เราก็ใช้สิทธิตามกฎหมายนะแล้วก็ถ้าพูดไม่รู้เรื่องคิดเอาว่าต้องทำไงแค่นั้นเองพี่ก็พูดได้แค่นี้เพราะบางคนแม่งก็พูดไม่รู้เรื่องไปจอดหน้าบ้านคนอื่นแล้วแม่งก็แบบก็ทำไมทางสาธารณะที่หลวงอะไรเงี้ยถ้าเขาเป็นประชาชนเขาก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแต่ถ้าเกิดเขาบอกเขาไม่สนเขาใหญ่เขาเป็นนักเลงก็เป็นห่วงคนที่จอดขวางหน้าบ้านเพราะที่เวลาเขาฆ่าเขายิงกันตายเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนักเลงก็จะมีอยู่2อย่างไม่คุกก็วัดมีอยู่เท่านี้ประมาณนี้